จะว่าไปง่ายก็ถูก จะว่าไม่ยากก็ถูก ถ้าคนทำได้ก็ไม่ยาก ถ้าคนคนเห็นว่ายากก็ทำไม่ได้ก็มาเรื่องราวไปนะ ก็ลงความว่าอนุสติแปลว่าตามนึกถึง แต่ว่าก่อนที่จะพูดถึงอนุสติ ก็ขอพูดถึงวิธีการปฏิบัติในกฎเบื้องต้นก่อน การปฏิบัติกฎเบื้องต้นจริงๆอันดับแรกเอากันแรกจริงๆขอบรรดาท่านพุทธบริษัทปฏิบัติตามแบบที่พระโบราณอาจารย์ท่านสอนมา เพราะว่าพระโบราณอาจารย์สอนนั้นท่านสอนถูก ท่านบอกว่าก่อนที่จะภาวนาคืออารมณ์ลมหายใจเข้าออกเราใช้ก่อน อันดับแรกรู้สึกลมหายใจเข้าออก เพราะการรู้ลมเข้ารู้ลมออกทำให้จิตเป็นสมาธิได้ง่าย ถ้ากรรมฐานเราทิ้งลมหายใจเข้าจะออกแล้วจะจิตจะเป็นสมาธิยาก กรรมฐานหลักใหญ่จริงๆมีสี่สิบกอง แต่กรรมฐานที่สามสิบเก้ากองนี้ขึ้นกับอานาปานุสติเป็นลมหายใจเข้าออก เพราะกรรมฐานทุกกองก่อนจะจับเข้ากองนั้นต้องใช้อานาปานุสตินำหน้าก่อน เพราะว่าอานาปานุสติคือลมหายใจเข้าออกระงับจิตฟุ้งซ่าน อาการฟุ้งซ่านของจิตระงับด้วยอานาปานุสติ จะถ้าจะว่ากำหนดจริตก็วิตกจริตกับวิตกจริตกับโมหจริตสองอย่างระงับด้วยอานาปานุสติ วิตกจริตกับโมหจริตก็เป็นอจิตฟุ้งอารมณ์ฟุ้งซ่านนั่นเอง ดังนั้นก่อนที่จะทำอะไรทั้งหมดของบรรดาญาโยมพุทธบริษัทกำหนดรู้ลมหายใจเข้าออกก่อน หายใจเข้ารู้อยู่หายใจเข้า หายใจออกรู้อยู่หายใจออก ถ้าจิตละเอียดลงไปก็สังเกตว่าเวลาเราหายใจเข้ายาวหรือสั้นหายใจออกยาวหรือสั้นอย่างนี้ก็ดียิ่งขึ้น หลังจากนั้นเมื่อจิตสบายเริ่มสบายแล้วก็พิจารณาวิปัสสนาญาณ ถ้าบรรดาญาโยมพุทธบริษัทปฏิบัติเริ่มปฏิบัติใหม่ๆให้ใช้ไตรลักษณญาณง่ายดี เพราะเป็นวิปัสสนาญาณอย่างอ่อน ไตรลักษณ์ก็คือหนึ่งอนิจจังความไม่เที่ยง สองทุกขังความทุกข์ สามตาการสลายตน คือพังไป อนิจจังไม่เที่ยงก็หมายถึงว่าคนเราเกิดมามีสภาพไม่เที่ยงคนก็ดีสัตว์ก็ดีวัตถุต่างๆในโลกก็ตามมีสภาพไม่เที่ยงทั้งหมด คนเราสัตว์เกิดขึ้นเป็นเด็กในเบื้องต้น พอค่อยๆโตขึ้นการค่อยๆโตขึ้นหนึ่งแสดงถึงความไม่เที่ยง ถ้ามันเที่ยงจริงมันก็ต้องเป็นเป็นเด็กขนาดนั้นอยู่ไม่เคลื่อนไหวไปไหน ไอ้ที่มันโตขึ้นเราเรียกว่าเจริญขึ้นแต่ความจริงมันเดินเข้าไปหาความแก่ มันไม่เที่ยงต่อมาจากความเป็นเด็กก็เป็นหนุ่มเป็นสาวมันก็ไม่เที่ยงจากความเป็นเด็กอีก ด้วยความเป็นหนุ่มเป็นสาวก็ไม่ไม่เที่ยงไม่ทรงตัว นานๆเข้าก็กลายเป็นวัยกลางคนค่อนข้างแก่ ในที่สุดวัยกลางคนก็สลายตัวไปมันก็ไม่เที่ยงไม่ทรงอยู่ตามนั้นมันก็เป็นคนแก่ จากคนแก่ก็เป็นคนตายคนและสัตว์ก็มีสภาพเช่นเดียวกัน ในเมื่อสภาพของชาของสมบัติของโลกมันไม่เที่ยงอย่างนี้แต่เราต้องการความเที่ยง ทุกสิ่งทุกอย่างที่มันมีขึ้นมาแล้วเราไม่อยากให้มันสลายตัวไป เพราะความไม่เข้าใจของเราต้องการให้มันทรงตัว ในเมื่อมันไม่ทรงตัวตามใจเรานึกเราก็มีทุกข์จิตใจก็เป็นทุกข์มีความหวั่นไหว แต่ในสุดในที่สุดของที่ไม่เที่ยงที่ทำให้เราเป็นทุกข์มันก็สลายตัวคือพังไป คือรวมความว่าการเกิดในโลกเป็นทุกข์อย่างนี้เราไม่ต้องการมันอีก มันเป็นทุกข์ก็ไม่พอผลที่สุดมันก็พังร่างกายนี้ไม่ช้าก็เป็นผี ดังนั้นการเจริญกรรมฐานควรใช้มรณานุสติกรรมฐานเป็นพื้นฐาน คำว่ามรณานุสติก็นึกถึงความตายเป็นอารมณ์ เพราะว่าการนึกถึงความตายนี่ไม่ใช่นึกถึงความความตายแล้วก็งอมือรองอเท้าไม่ใช่อย่างนั้นนะ ให้นึกว่าชีวิตของคนเป็นของไม่เที่ยงแต่ความตายเป็นของเที่ยง สักวันหนึ่งข้างหน้าเราก็ต้องตายกันแน่ ก็จงอย่าคิดว่าคนทุกคนที่เกิดมาต้องแก่แล้วจึงตาย เราก็ดูตามความเป็นจริงว่าคนที่เกิดพร้อมเราตายไปแล้วกี่คน ก็มีตายไปแล้วก็หลายคน คนที่เกิดที่หลังเราตายไปแล้วกี่คน ตายไปมาก บางทีเด็กตัวเล็กๆเกิดตัวไม่ถึงเดือนบ้างถึงเดือนกว่าสองเดือนสามเดือนตายไปแล้วกี่คนก็ตายกันมาก คนที่แก่กว่าเราเขาก็ตาย ก็รวมความว่าคนทุกระดับชั้น ทุกระดับของอายุต่างคนต่างตาย แล้วก็เราจะไม่ตายได้ยังไง ในที่สุดเราก็ต้องตายเหมือนกัน ตอนนี้เมื่อคิดถึงความตายแล้วก็ต้องคิดต่อไปว่าตายแล้วมีสภาพสูญหรือไม่สูญ ในเมื่อเราเป็นสาวกของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ต้องยอมรับนับถือคำสอนของท่าน พระพุทธเจ้าทรงสอนว่าตายแล้วมีสภาพไม่สูญ ถ้าจิตก่อนจะตายจิตคบกับความดีคือบุญ คำว่าบุญกันทานมัยบุญสำเร็จในการบริจาคทาน ศีลมัยบุญสำเร็จในการรักษาศีลภาวนามัยบุญสำเร็จในการเจริญภาวนาอันนี้เป็นความดีเป็นบุญ ในการมีความกตัญญูรู้คุณต่อบิดามารดาต่อท่านที่มีคุณก็เป็นบุญเป็นความดีเหมือนกัน ถ้าจิตคล้องอยู่ในอารมณ์ที่เป็นกุศลอย่างใดอย่างหนึ่งตายเวลานั้นอย่างต่ำแล้วก็เป็นเทวดาหรือนางฟ้าเกิดในสวรรค์ที่กามาวจรสวรรค์ ถ้ามีอารมณ์มีอารมณ์เด็ดเดี่ยวก็ไปเป็นพรหม ถ้าจิตบริสุทธิ์แต่ก่อนจะตายเกิดมีความเบื่อหน่ายในร่างกายเราก็ไปนิพพาน ตอนนี้ถ้าหากว่าบังเอิญก่อนจะตายถ้าจิตไปข้องกับอารมณ์ที่เป็นบาป เพียงแค่นิดหน่อย มีจิตเศร้าหมอง ก็สามารถไปเกิดในอบายภูมิ มีนรกเป็นต้น จะยกตัวอย่างพระสักองค์หนึ่ง คือพระในสมัยพระพุทธเจ้าพระติสสะติสสะว่าสองสามเที่ยวเลยติสสะเลยบังเอิญท่านไปชื่อเหมือนกันในนี่นะ ขายติสสะเดี๋ยวท่านมาทวงกันแย่ว่า คือท่านติสสะองค์นี้ขณะที่มีชีวิตทรงตัวอยู่ ก็อยากจะได้ห่มจีวรผ้าดีๆสักผืนหนึ่ง แต่ก็บังเอิญมีญาติโยมเขานำมาถวาย เป็นผ้าจีวรเนื้อไม่ค่อยดีนัก พี่สาวก็นำมาไปสะสางเอารวมกันชักได้ไปรวมกัน ทำให้เป็นจีวรเนื้อดี เมื่อพี่สาวทำเสร็จย้อมเสร็จก็มาถวายท่านบังเอิญเวลานั้นท่านป่วย ท่านป่วยจิตที่คิดว่าจีวรเนื้อดีๆอย่างนี้นะก็อยากจะห่ม จิตใจอยากห่มแต่ป่วยลุกไม่ขึ้นมันก็ห่มไม่ไหว แต่ว่าในวาระสุดท้ายไม่ทันจะห่มผ้าท่านก็ตายจากความเป็นพระแต่พระองค์นี้อาตมาสงสัย เอาแค่สงสัยนะบาลีท่านไม่ได้บอก สงสัยว่าจะเป็นพระโสดาบัน เพราะว่ามันมีเรื่องอยู่เรื่องหนึ่งคือว่าในเมื่อท่านตายจากความเป็นพระจากจากความเป็นคน อาศัยที่จิตให้คล้องในจีวร รักในจีวร ก็ไปเกิดเป็นเลนในตะเข็บจีวร แต่เลนนี่มีอายุเพียงแค่เจ็ดวัน ต่อมาธรรมดาเมื่อพระตายทรัพย์สมบัติทั้งหมดต้องตกเป็นของสงฆ์ พระก็มาจัดการดูทรัพย์สินต่างๆสมบัติของพระก็ปกติก็ไม่เคยมีอะไรอยู่แล้วจะมีอะไรบ้างก็ตามตามวินัยถือว่าเป็นของสงฆ์ พระก็หยิบโน่นหยิบนี่ก็ไม่เป็นไร พอหยิบจีวรเข้าตอนนั้นน่ะเจ้าเลนก็ร้องตะโกน ว่าไอ้ขโมยไอ้ขโมยปล้นจีวรขโมยปล้นจีวร บังเอิญพระที่ไปที่นั่นทั้งหมดไม่มีใครได้ที่ประโสตญาณ ก็ไม่ได้ยินเสียงเลนแต่ว่าเออพระพุทธเจ้าที่อยู่ในมหาวิหารก็บอกพระอานนท์ ว่าอานนท์รีบไปเดี๋ยวนี้ไปที่กุฏิพระติสสะ ว่าจีวรผืนนั้นจงวางไว้อย่าเพิ่งหยิบ จากวันนี้ไปถึงวันที่แปดจึงหยิบได้ ก็เป็นว่ามาครบเจ็ดวันปรากฏว่าท่านติสสะที่เป็นเลนตายจากความเป็นเลนไปเกิดที่มาเป็นเทวดาบนสวรรค์ชั้นดุสิต เมื่อแต่ที่อาตมาสงสัยว่าถ้าอาจจะเป็นพระโสดาบันเอาแค่สงสัยนะ เพราะว่าชั้นดุสิตนี่เขาจำกัดจำกัดผู้ที่จะไปอยู่ ต้องเป็นพุทธบิดาพุทธมารดา หรือว่าพระโพธิสัตว์ที่มีบารมีตั้งแต่ปบารมีขึ้นไป เรื่องขอบเขตจำกัด หรือมิฉะนั้นถ้าคนอื่นต้องเป็นพระอริยเจ้าตั้งแต่พระโสดาบันขึ้นไปจึงเข้าอยู่ที่นั่นได้ ตอนนี้มาเล่นพระติสสะท่านไปเกิดในชั้นดุสิตก็เลยสงสัยว่าท่านจะเป็นพระอริยเจ้า ก็เลยที่นำมาเล่าเลยฟังก็เพราะว่าการเจริญกรรมฐาน พระพุทธเจ้าให้ทำจิตให้ชินคำว่าฌานนั่นคืออารมณ์ชินสมาธิคืออารมณ์ตั้งมั่น ให้เรามีอารมณ์ตั้งมั่นไว้ในจุดใดจุดหนึ่งที่เราต้องการ ให้จิตมันชินแล้วเกาะกำลังที่เป็นบุญอย่างใดอย่างหนึ่งไว้เป็นอารมณ์ บุญทุกอย่างใช้ได้หมดอะไรก็ได้ อย่างวันนี้ให้บรรดาญาโยมพุทธบริษัทนึกถึงความตายเป็นอารมณ์ แต่ความจริงการนึกถึงความตายยังไม่ควรจะคิดเฉพาะวันนี้ให้คิดทุกวันจะดีที่สุด ให้มีความรู้สึกว่าเราอาจจะตายวันนี้ก็ได้ นี่ก็คิดว่าถ้าบังเอิญเราตายวันนี้เราจะไปไหน ถ้าเราอยากไปนรกมันเป็นของไม่ยาก ถ้าบังเอิญเราอยากไปสวรรค์ ตามปกติคนที่เกิดเป็นเทวดาหรือนางฟ้าได้จะต้องมีหิริและโอตตัปปะ หิริความอายต่อความชั่ว โอตตัปปะเกรงกลัวผลของความชั่วอย่างนี้เป็นหลักของธรรมะ แต่วิธีที่ปฏิบัติที่เขาได้กันจริงเพียงแค่ยึดอารมณ์ความดีอย่างใดอย่างหนึ่งก็ไปเป็นเทวดาได้ ไปเป็นนางฟ้าได้อย่างคนที่ไม่เคยทำบุญเลยที่เล่ามาแล้วหลายเที่ยวก็ขอพูดอีกครั้งหนึ่ง ว่าอย่างท่านมัตตกุณฑลีเทพบุตร แต่กูลนี้ไม่เคยเคารพพระพุทธศาสนา แม้แต่มือไหว้เขาก็ไม่เคยยกมือไหว้ไม่ต้องพูดถึงใส่บาตรไม่ต้องพูดถึงฟังเทศน์ เพราะเขาเป็นตระกูลพราหมณ์และพราหมณ์ตระกูลนี้ก็เป็นครูสอนคนอื่น เรื่องใดที่จะเคารพพระพุทธเจ้า แต่ว่าวัตกุณลีขณะนั้นที่เป็นลูกของพราหมณ์ ป่วยหนัก อาการที่จะฟื้นคืนตัวไม่มีขอเล่าลัดๆก็คิดว่าทรัพย์สมบัติของพ่อแม่ของเราซึ่งเป็นมหาเศรษฐี ไม่สามารถจะช่วยเราได้ให้พ้นทุกข์ บิดามารดาที่เป็นพ่อกับแม่ก็ตามก็ไม่สามารถจะช่วยเราได้ เวลานี้เราเห็นบุคคลคนเดียวที่พอจะช่วยเราได้คือเขาลือกัน ว่าพระสมณะโคดมมีเมตตาจิตสงเคราะห์ไม่ว่าใคร เธอก็ตั้งใจนึกถึงพระพุทธเจ้านึกการนึกถึงของเขาก็ไม่ใช่มีความเคารพ นึกถึงแต่เพียงว่าขอให้มาช่วย ให้พ้นจากความป่วยให้หายจากอาการป่วย ในเมื่อกำลังนึกอยู่แบบนั้นในช่วงนั้นก็พอดีเธอก็ตายจากความเป็นคน อาศัยที่นึกถึงชื่อพระพุทธเจ้าอย่างเดียวไม่เคยยกมือไหว้อย่างอื่นไม่ต้องพูดกัน ก็ไปเกิดบนถือเป็นเทวดาบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เทวโลก มีวิมานทองคำเป็นที่อยู่มีนางฟ้าเป็นหนึ่งพันเป็นบริวาร ภายหลังต่อมาเมื่อพระพุทธเจ้าทรงเรียกให้มาพบ เธอก็มาพบพร้อมทั้งวิมาน ลงจากวิมานแล้วฟังเทศน์จากพระเจ้าจบเดียวเป็นพระโสดาบัน กลัวความว่าธรรมดาญาโยมพุทธบริษัททุกคน นึกถึงความตายแล้วก็คิดว่าวันนี้เราจะเกาะความดีอย่างใดอย่างหนึ่ง จะเป็นพุทธานุสตินึกถึงพระพุทธเจ้าก็ได้ ธรรมานุสตินึกถึงพระธรรมคำสั่งสอนข้อใดข้อหนึ่งคำใดคำหนึ่งก็ได้ หรือสังฆานุสตินึกถึงพระสงฆ์ก็ได้ ศีลานุสติจะนึกถึงศีลที่เราเคยประพฤติปฏิบัติก็ได้ จาคานุสตินึกถึงการให้ทานก็ได้ เทวตานุสตินึกถึงเทวดาองค์ใดองค์หนึ่งก็ได้ อุปสมานุสติจะนึกถึง พระนิพพานเป็นอารมณ์ก็ได้ พระมรณากายคตานุสตินึกถึงร่างกายว่ามันเป็นของไม่เที่ยงก็ได้ตามใจชอบ รวมความไว้นึกถึงด้านของความดีด้านของทานก็ได้ด้านของทานของศีลก็ได้ด้านของภาวนาก็ได้ เพราะว่าในขณะนั้นจิตใจของเรามีความเคารพต่อบิดามารดาผู้มีคุณ หรือบุคคลใดถ้าเขามีคุณเราจิตใจน้อมเคารพในเขาอยู่ก็ถือว่าเป็นความดีที่พาไปสวรรค์ได้ ถ้าจิตใจของบรรดาญาโยมพุทธบริษัทยึดอย่างใดอย่างหนึ่งไม่เป็นอารมณ์ เอาที่มันง่ายที่สุดคำว่านุสติกรรมฐานแปลว่าตามนึกถึง ถ้าจะถามว่าจะต้องนั่งขัดสมาธิไหม อย่างนี้อาตมาคงขอตอบว่าตามใจโยม จะนั่งขัดสมาธิก็ได้ไม่ขัดสมาธิก็ได้ แต่ถ้านั่งขัดสมาธิดีเฉพาะเวลาที่นั่งขัดสมาธิ พอเลิกแล้วเลิกดีอันนี้ใช้ไม่ได้ ถ้าไม่นั่งขัดสมาธิจิตก็นึกถึงบ้างถ้าคิดอย่างอื่นไปบ้างนึกถึงความดีบ้างอย่างใดอย่างหนึ่งอย่างนี้ดีกว่า รวมความว่าทำทั้งสองอย่างคำว่าตั้งนั่งสมาธิก็ยังอย่าอย่าถือเกณฑ์นั่งเกินไป นั่งนอนยืนเดินสี่อย่างนี้มีผลเสมอกัน ถ้ามันเหนื่อยมามากๆกับวันเพลียมากนั่งไม่ไหวก็นอน เวลานอนศีรษะถึงหมอนปั๊บจับอานาปานุสติ นึกถึงลมหายใจเข้าออกนึกถึงความดีที่เราเคยทำนึกถึงทานการบริจาคที่เคยให้ทานแก่คนให้ทานแก่สัตว์ถวายทานแก่พระ แม้แต่อย่างเดียวก็ดีเลิศ ให้จิตให้ทรงเป็นอารมณ์ หรือว่านึกถึงศีลที่เราเคยรักษา นึกถึงภาวนาที่เราเคยปฏิบัติเอาอย่างใดอย่างหนึ่ง หรือว่าไม่นึกถึงอะไรละฉันเอาแบบนี้ดีกว่าคิดเอาในใจ ว่าถ้านึกมันวุ่นวายภาวนาว่าพุทโธดีกว่าหายใจเข้านึกว่าพุทหายใจออกนึกว่าโธ อย่างนี้เพียงแค่สองสามครั้งก็หลับก็ดีถมไป ถ้าบังเอิญภาวนาจนหลับ อย่าลืมว่าถ้าจิตยังไม่ถึงฌานเพียงใด กำลังใจของบุคคลที่ภาวนานั้นจะหลับไม่ได้ คนเราถ้าจะหลับจิตต้องสงบถึงฌาน ถ้าบังเอิญท่านภาวนาว่ายังไงก็ตามเถอะภาวนาไปแค่นิดหน่อยสองสามครั้ง จิตตัดหลับทันทีอย่างนี้ควรจะดีใจ ว่าเวลานั้นจิตเราถึงฌานขณะที่หลับอยู่กี่ชั่วโมง ท่านถือว่าทรงฌานนั้นอยู่จนกว่าจะตื่น อย่างนี้เป็นกำไรมาก ทำง่ายๆในญาติโยมนะแต่ผลใหญ่ วันนี้ก็เหลือเวลาอีกสิบสองนาที ไม่ได้ให้หวยนะ วันนี้จะเรียนกรรมฐานเนี่ยไม่ใช่ใบหวยกันนะ ก็จะเล่าถึงพระสูตรเล็กๆสั้นๆแต่แต่คุยมันอาจจะไม่สั้นก็ได้ เป็นเรื่องเก่าๆที่คนเก่าๆฟังมาเป็นปกติแต่คนใหม่ท่านยังไม่ได้ฟัง คือว่าเปสการีธิดา เปสการีแปลนายช่างหูกธิดาแปลลูกสาว ลูกสาวนายช่างหูกคนนี้เวลานั้นอายุสิบหกปี พระพุทธเจ้าเสด็จไปที่นั่นเธอมีโอกาสก็มาเฝ้าพระพุทธเจ้าพระเจ้าก็ทรงเทศ แต่ความจริงพระพุทธเจ้าเทศคราวนั้นก็มุ่งเฉพาะจุดสำคัญคือมรณานุสติกรรมฐาน ท่านปรับปรุงท่านกล่าวว่าโพธิบริษัทดูก่อนท่านผู้เจริญ ชีวิตเป็นของไม่เที่ยงแต่ความตายเป็นของเที่ยง ขอให้ทุกคนยังคิดว่าชีวิตนี้อยากจะตายเมื่อไรก็ได้ ตั้งใจทรงความดีเข้าไว้ความดีมีอะไรบ้างมีทานมีศีลมีภาวนา ขอตัดย่อๆพระพุทธเจ้ากล่าวอย่างนี้แล้วพระองค์ก็ทรงกลับ เมื่อพระพุทธเจ้ากลับการที่พระเจ้าเสด็จไปจะไม่จะมีแต่เธอผู้นี้แต่ผู้เดียวคนมามากผู้ใหญ่เยอะ แต่บรรดาท่านผู้ใหญ่เหล่านั้นก็ศักดิ์สิทธิ์เหลือเกินไม่มั่นคงมาก พอพระพุทธเจ้าไปท่านลุกขึ้นต่างคนต่างลืมเทศหมด ไม่มีใครนึกถึงถ้อยคำนี้ก็มีเปสการีอายุสิบหกปีคนเดียว มีความรู้สึกว่าพระพุทธเจ้ามีรูปสวยผิวพรรณอย่างกับทองคำ หน้าเหมือนพระจันทร์ทรงตรัสว่าชีวิตเป็นของไม่เที่ยงแต่ความตายเป็นของเที่ยง ขอเธอทั้งหลายจงอย่าประมาทในชีวิตคิดทรงความดีไว้ เธอก็ตั้งใจทรงศีลมีความกตัญญูรู้คุณต่อบิดามารดาตายแล้ว ต่อมาเวลาผ่านมาอีกสามปี เธอผู้นี้อายุสิบเก้าปีวันนั้นพระพุทธเจ้าทรงตรวจปณิสัยของสัตว์เวลาเช้ามืด รูปร่างของเธอก็ตกอยู่ในข่ายพยานของพระองค์ พระพุทธเจ้าก็สงสัยว่าเอ๊ะเด็กหญิงคนนี้มาสามปีพบแล้วครั้งหนึ่งนี่มันจะเกิดเหตุอะไรขึ้น ก็ใคร่ครวญต่อไปก็ทรงทราบว่าวันนี้เวลาตอนสายเธอจะต้องตาย ก็ทรงพิจารณาต่อไปว่าเราเทศสอนไว้แล้ว แต่ว่าถ้าการตายของเธอคราวนี้ถ้าตถาคตไม่ช่วย เธอจะมีคติแน่นอนและมีคติไม่แน่นอนคำว่าแน่นอนหมายความว่าต้องไม่ลงอบายภูมิ ไปตั้งแต่สวรรค์ขึ้นไปนี่แน่นอน พระพุทธเจ้าก็ทรงทราบ ว่าถ้าตถาคตไม่ช่วยเธอจะมีคติไม่แน่นอน นั่นก็หมายความว่าเธอจะไปสวรรค์ก็ได้เธอจะไปนรกก็ได้ ก็ทรงคิดต่อไปว่าถ้าตถาคตจะช่วยจะช่วยแบบไหน ก็ทรงทราบโดยกำลังพุทธญาณว่าถ้าจะช่วยต้องปัญหาไปถามปัญหาสี่ข้อ ถ้าเธอตอบถูกให้สาธุการตอบว่าดีแล้วถูกแล้วถูกแล้วนะสี่ครั้ง พอจบครั้งที่สี่เธอจะเป็นพระโสดาบัน ตอนสายวันนี้เธอตายจากความเป็นคนจะไปเกิดเป็นนางฟ้าบนสวรรค์ชั้นดุสิต เมื่อทรงทราบอย่างนี้แล้วสมเด็จพระบัณฑิตแก้วก็เสด็จไปไปองค์เดียวเหาะไปเลย ไปถึงก็ไปอยู่ระหว่างทางคือว่า เมื่อวันสมมติว่าวันวานวันก่อนนั้นวันหนึ่งวันที่พระเจ้าจะไป พ่อทอหกอยู่ไกลจากบ้านลงทอหกอยู่จุดที่หนึ่งบ้านอยู่ที่หนึ่ง พ่อสั่งลูกสาวว่าได้ที่ทอหกพรุ่งนี้จะหมด ถ้าลูกจะมาตอนเช้าเอาข้าวมาให้พ่อแล้วก็เอากรอได้มาให้ด้วย พระพุทธเจ้าก็ทรงไปนั่งประทับระหว่างกลาง ว่าถ้าเธอจะไปหาพ่อต้องผ่านพระองค์ก่อน เมื่อพระพุทธเจ้าไปแล้วคนอื่นไปหาท่านต่างคนต่างถวายภัตตาหาร เธอก็ทราบเหมือนกันว่าพระพุทธเจ้าเสด็จมาแต่ก็ติดเวลาช้าไปเพราะต้องกรอได้ ระหว่างที่พระเจ้าฉันเสร็จ ตามธรรมดาท่านฉันเสร็จมีคนรับบาตรท่านส่งบาตรให้ใครคนใดคนหนึ่งท่านจึงเทศ วันนั้นพระเจ้าฉันเสร็จมีคนไปรับบาตรท่านไม่ส่งให้ ท่านมองไปไม่เห็นเปสการีท่านคิดในใจว่า เรามาเพื่อบุคคลผู้ใด ถ้าบุคคลผู้นั้นยังไม่มาเราจะยังไม่เทศ ท่านก็นั่งเฉยคนอื่นก็ไม่กล้า เปสการีเธอ กอยดักรอได้เสร็จก็สายไป เพียงตัดสินใจคิดว่าเราจะไปเฝ้าพระพุทธเจ้าก่อนหรือไปหาพ่อก่อน ถ้าไปเฝ้าพระพุทธเจ้าก่อนไปหาพ่อก็จะสายเกินไปพ่ออาจจะด่าจะตี ถ้าไปหาพ่อก่อน พระพุทธเจ้าอาจจะกลับก็ได้จึงตัดสินใจว่าการพบพระพุทธเจ้าเป็นของยาก ตัดสินใจไปหาพระพุทธเจ้าก่อน พอเข้าไปถึงแล้วก็นั่งอยู่ข้างหลังเขาเขาเรียกว่าท้ายบริษัท ก็ห่างเกินไป พระพุทธเจ้าก็มองดูหน้าเธอเธอก็มองดูหน้าพระพุทธเจ้าก็ส่งก็ทราบ ว่าเวลานี้พระเจ้าต้องการให้เธอเข้าไปนั่งใกล้ๆเธอเข้าไปนั่งใกล้ใกล้พระบาทของเธอพระพุทธเจ้า พระเจ้าก็ถามว่าพระกินิดูก่อนน้องหญิง เธอมาจากไหน เธอก็ตอบว่าไม่ทราบพระเจ้าค่ะ พระพุทธเจ้าถามว่าแล้วเธอจะไปไหนเธอก็ตอบว่าไม่ทราบพระเจ้าค่ะ ท่านถามว่าเธอไม่ทราบหรือเธอตอบว่าทราบพระเจ้าค่ะ ท่านถามว่าเธอทราบหรือเธอก็ตอบว่าไม่ทราบพระเจ้าค่ะชาวบ้านเอะอะโวยวาย ด่าเธอหาว่าล้อเลียนพระพุทธเจ้าพระเจ้าทรงโบกมือห้าม พอช้าก่อนต้องถามกันก่อนอย่าเพิ่งด่ากัน หลังจากนั้นองค์สมเด็จพระพุทธวันก็ตรัสถามใหม่ว่าพระกินิดูก่อนน้องหญิง ที่ตถาคตถามข้อแรกเธอถามว่าถามว่าเธอมาจากไหนเธอตอบว่าไม่ทราบหมายความว่ายังไง เธอก็กราบทูลว่าการที่หม่อมฉันมาจากบ้าน พระองค์ทราบด้วยอำนาจพุทธญาณแล้วแต่คำถามไม่ได้หมายถึงอย่างนั้น คำถามหมายถึงว่าก่อนจะเกิดมาจากไหนหม่อมฉันไม่ทราบเจ้าค่ะ พระพุทธเจ้าให้สาธุว่าตอบถูกแล้ว แล้วท่านถามต่อไปว่าข้อที่สองที่ตถาคตถามว่าเธอจะไปไหนเธอตอบไม่ทราบหมายความยังไง เธอก็บอกว่าการที่หม่อมฉันจะไปโรงทอหกของพ่อพระองค์ทราบแล้วด้วยหน้าพุทธญาณ แต่คำถามไม่ได้หมายถึงอย่างนั้นหมายว่าถ้าตายจากชาตินี้จะไปไหนหม่อมฉันไม่หม่อมฉันไม่ทราบพระเจ้าค่ะ พระพุทธเจ้าให้สาธุการอีกครั้งหนึ่งว่าถูกแล้วดีแล้ว และต่อไปพระเจ้าถามว่าข้อที่สามที่ถาคตถามว่าเธอไม่ทราบหรือเธอตอบว่าทราบหมายความยังไง เธอตอบว่าการคำว่าทราบหมายความว่าทราบว่าชาตินี้ต้องตายแน่ ยังไงไงก็ต้องตายอย่าตายเมื่อเด็กตายเมื่อแก่ได้เมื่อเมื่อเป็นหนุ่มเป็นสาวก็ทั้งต้องตายกันแน่รู้ว่าตาย พระเจ้าถามว่าข้อที่สี่ตถาคตถามว่าเธอไม่ทราบหรือเธอตอบไม่ทราบเพราะยังไง เธอก็ตอบว่าการที่ตอบไม่ทราบเพราะว่าไม่ทราบว่าจะตายเวลาไหน จะตายวันนี้ตายพรุ่งนี้ตายมะรืนนี้ตายเมื่อพรมตายเมื่อสาวตายมาแก่เจ็บตายถูกหมากัดตายหมาเห่าตายมาหมีวะ จะตายแบบไหนไม่ทราบพระพุทธเจ้าทรงรับให้สาธุการสี่ครั้ง เมื่อพระเจ้ายอมรับสี่วาระเวลานั้นเธอบรรลุเป็นพระโสดาบันทันที หลังจากนั้นองค์สมเด็จพระชินสีก็เสด็จกลับ เธอก็ไปโรงทอหูกไอ้วาระของคนตายนะญาติญาติโยม ฟังเราคิดดูนะ เมื่อวาระความจะตายเข้ามาถึงมันก็เป็นการบังเอิญท่านพ่อคอยลูกสาวตั้งแต่เช้า ทอหูกคอย ตอนสายลูกสาวก็ยังไปไม่ถึงหิวข้าวก็หิว หิวทอหูกไปหิวไปในสุดก็เพลียหลับ อีกมือหนึ่งจับฟืนมือหนึ่งฟืนมือจับกระสวยเพื่อจะพุ่งก็ไม่ได้พุ่ง ฟืนก็จะกระทบก็ไม่ได้กระทบ ลูกสาวเข้าไปไม่ทันสังเกต เดินไปร่างกายไปกระทบฟืนพอฟืนไหวขึ้น นี่กำลังใจของพ่อคิดว่าจะพุ่งกระสวยอยู่แล้วก็พุ่งกระสวยด้วยความแรง ไม่ทันเห็นลูกสาว แล้วก็ทบฟืนด้วยความแรงก็สวยพุ่งไปถูกลูกอกลูกอกลูกสาว แล้วลายฟืนก็ทกตัวลูกสาวล้มลงถึงขาดใจตาย เป็นนั้นว่าท่านพราหมณ์ผู้เป็นพ่อก็เลยไม่หิวข้าวเสียใจ ทำฌาปนกิจเสร็จก็ไปเฝ้าพระพุทธเจ้า พระเจ้าบอกพราหมณ์น้ำตาของเธอที่หลั่งไหลแบบนี้เพราะลูกตายเมียตาย หลายชาติไปแล้วที่รวบรวมไว้น้ำตาของเธออาจจะมากกว่าน้ำไปในพระมหาสมุทรทั้งสี่ เพื่อคลายคลายความโศกเสียถือว่าเรื่องธรรมดา ในที่สุดท่านพ่อก็บวชในพุทธศาสนาไม่ช้าก็เป็นพระอรหันต์ ที่นำเรื่องนี้มาพูดก็หมายความว่าถ้านึกถึงความตายอยู่เป็นมรณานุสติมีประโยชน์หลายอย่าง เมื่อนึกถึงความตายอยู่ต่อไปก็จิตใจก็เกิดความเบื่อหน่ายในร่างกายเพราะมันเกิดในแดนของความทุกข์ก็มีความตาย ต่อไปข้างหน้าถ้านึกถึงความตายเป็นสมถะภาวนา ต่อไปเมื่อคิดไปคิดไปเมื่อปัญญาไม่เกิดขึ้นเห็นว่าร่างกายเป็นของไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาแบบนี้ ร่างกายที่มันต้องตายได้เพราะร่างกายไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราเราไม่มีในร่างกายร่างกายไม่มีในเรา ในที่สุดตัดสังโยชน์ข้อต้นได้อย่างอ่อนก็เป็นพระโสดาบัน ถ้าตัดได้ถึงที่สุดก็เป็นพระอรหันต์อรบรรดาญาโยมพุทธบริษัททุกท่านเวลานี้หมดเวลาแล้ว ขอทุกท่านหันหน้าไปทางพุทธรูปตั้งใจตั้งใจสมาทานศีลสมาทานเป็นกรรมฐาน